สบายดีลูกหลานทุกคนเด้อ ที่นี่มากินข้าวนำแม่เด้อหลายอันหลายแนวเด้อลูกหลานมากินเด้อคือทอดเด้อ ทุกๆคนอยู่ไก่อยู่ไก่เด้อลูกหลานท่านผู้ชมก็ได้ กินมาแซ่บเด้อลูกเด้อ ไก่ทอดลูกชิ้นตำแจ่ว แซ่บมากด้วยเด้อ มามา อะไรเนี่ย ผักกาดดอง ครับ